สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหน้ากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับ คลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิงง้องามทางบ้านหนองมาหยอดตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญมวยแท่นอีกแล้ว
แทนอีกแล้ว
อยู่กับท่านสอสุริยันนะครับสอสุริยันฟาร์มมื้อนี้ท่านรับผิดชอบเบิดทั้งหมู่บ้านเลย
แม่นครับ เพิ่นมอบอำนาจให้แล้ว
มันมอบอำนาจให้แล้วครับ คอกนี่สิเปิดทั้งหมดสามตัวนะครับเนาะ
สามตัว
หนึ่งหนึ่งแม่สาว
หนึ่งแม่สาว
กับหนึ่งโคม
กับหนึ่งคม
ตัวนี้แม่สาวอยู่บ่
บ่ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกอ๋อตัวนี้แม่ลูก
หลัก หลักกท้องพร้อม
ท้องพร้อม
แม่น
ท้องพ่อใด ใบนี้บ่
แม่น
อ่า อีหยังนี่อ๋อ เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง
ผสมไว้เมื่อวันที่สิบสิงหา
ครับผม
สิบตัวท้องหรือบ่ครับเนี่ย
ยังครับยัง
ยังให้ในตัวเนาะครับเนาะเพิ่งผสมไว้ผ่านอยู่บ่ผ่านรอบอยู่บ่
ยังไม่ทันได้ตรวจ ครับผม ผ่านเลยเด้
ผ่านรอบแล้ว สองสามรอบแล้ว
แม่น
มันสิเข้าสามเดือนแล้วตัวนี้ท่านคือบ่คือบ่เศร้าเบิ่งเนี่ย
แม่นมันมัน ถ้าตามตามธรรมดาถ้าถ้าคุยกันแล้ว ก่อนที่ตกลงเดินทางผมที่เศร้าให้ก่อน
อ่าเศร้าให้ก่อน
คือว่าให้ให้เห็น
ให้เห็นว่า
จังเอาไปเพราะมันมันจังบ่ได้ไก่งัวจังสิบ่ได้กลับไปกลับมา
ครับ อืม
ก่อนเดินทางคือจะอุลตราซาวด์ถ่ายคลิปให้ดู
ครับ อ่า ครับ
ครับท้องก็จังเอาไป
คือ ครับ
มันจังบ่ยากกัน
จังบ่ยากเพราะถ้าบางทีเฮาเศร้าไว้พี่น้องมาอยากเศร้าอีก
แม่นครับ เออ
มันสิมันสิซ้ำ
มันสิซ้ำเฮาก็ถ่ายยุดลงถ่ายคลิปไว้เขาเบิ่ง
มันสิซ้ำ ครับครับ
เป็นหลักฐานการ ทำเศร้านะ
แม่ลูกคู่นี้เปิดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่ลูกคู่นี้เปิดไปเก้าสิบเจ็ดครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเอาเดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นก่อนพี่น้องดึงมาใส่แดดได้บ่ท่าน
มา
ข้างในมันสิบ่ได้เห็นสี
มาลงมาลงมาพี่
อ่าดึงใส่แดดนิดนึงนะครับท้ายสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบห้าเนาะ
กว่าหน่อยๆแมน
เกือบประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
สี่สิบห้าสี่ได้ แม่นแมน
อ่าครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกลบแข้งขาถือว่าใหญ่สมส่วนเพิ่น
ครับ
โค่นหางกลมใหญ่
แมน
สิว่ากลมกับบ่กลมบ่ได้เป๊พร้อมเนาะเครื่องดำ
ถือว่า แมน เครื่องดำ
อ่านมสีนมมีติงบ่ท่าน
นมนมหาครับนมหานมนมมิติ้งครับนมมิติ้ง
นม มีติงสีหัวแล้วก็ติงน้อยๆติงหนึงเนาะ
ครับตีอีกติ้งหนึ่ง
อ่าอยู่ระหว่างกลางพี่น้องกับบ่ว่าติงดอกเป็นหัวละปานนั้น
แมนครับ อ่า อ่าเป็นหัวซะไป
<laughs> อ่าหัวนมหาหัวนะครับ
แต่บ่เป็นหยังหรอกครับมันก็
อ่า ทรงลูกงามอยู่ดอกติ
งามงาม
อืม อ่าขวัญอยู่หม่องนั่งทับพี่น้องจิกโหดำแข้งขาหนาขาดำนะครับตอนนี้ผสมอ่า
ควันอยู่หมองนางทับพอดีพอดี
เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้
ครับ
ประมาณสามเดือนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ประมาณสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาสามเดือนกว่าแล้วพี่น้อง
ครับผม
สามเดือนเต็มนะครับเครื่องดำพ่วงหางยาวนี่คือตัวแม่เพิ่น
ครับ
ลูกเพิ่นตัวไหนบานนี่
นี่ครับนี่โต๊ะกำลังกวนหมูอยู่นี่
อ๋อตัวล่างกมน อืมเพิ่นบ่ได้ใส่เสือกสวนเข้าไว้เนาะ
ครับมันยังอันนั้นอยู่เขาเลยว่าท่านอยากเห็น
ท่านอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง ลูกตัวแม่
ลูกแม่ครับ
ลูกตัวที่ตัวที่เท่าไหร่ของเพิ่นเนี่ย
ลูกแรกครับ
ลูกแรก
เป็นทองที่สองในทอง
บ่าวจูนคืออยากให้เพิ่นออกไปข้างนอกแท้เนาะ
มาเดี๋ยวผมไล่ให้
อ่าไล่ไล่มาหาแม่เพิ่นได้บ่บ่เห็นมันบ่เห็นสีพี่น้อง <laughs> เออ
ไปไปหาแม่ก็ดูไป ย่างไปหาแม่ก่อน
เพิ่นบ่ได้ใส่เมาใส่เข้าพร้อมโอ้ลูกจน
ไปไปโอ้ย เม็ดบักขามครับเลยตัวนี้
แดงจนก่ำ
ไปออกไปใส่แดดออกไปแดดออกไปแดดออกไปแดด
เอาออกออกใส่แดดออกใส่แดดนะ เออเออไปหาแดดได้ลูก
ออกไปหาแดดลูกย่างไปอีกย่างไปอีกเออ
อยากให้พี่น้องเห็นสีเพิ่นนั่นโอ้เบิ่งที่ล่ะพี่น้อง
นี่แหละครับ
เบิ่งสีเพิ่นที่ครับ
แม่ลูก
อ้าวดึงแม่เพิ่นก็ได้พ่อเออดึงแม่เพิ่นไป
อ่า
อ่าเพิ่นสิได้ไปเฟียแม่เนี่ย
อ่า
เบิ่งที่พี่น้องแดงจนก่ำครับเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ไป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 พุ่น
งัวประมาณหกเจ็ดเดือน
แม่น
ประมาณหกเดือนกว่าพี่น้อง
มองนั่งครับพอดีขวัญ
ขวัญอยู่หมองนั่งทับเขาเฮ็ดหรือบ่ครับนะ
บ่ครับบ่ได้เฮ็ดครับบ่ได้เฮ็ดครับ
บ่ได้เฮ็ด แต่ว่าหันได้ขึ้นละ
ก็ขึ้นบ่หลาย
หันได้ขึ้นบ่หลายปานใดเฮ็ดก็ยังทันอยู่พี่น้องเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับเนี่ย
แม่นครับ อืม
เป็นบราห์มันเนาะพ่อเนาะเป็นบราห์มัน
ครับถือว่าเป็นมัน
เป็นบราห์มันลูกผสมครับแข้งขายาว
ไปผุนไปผุนก่อน
สมส่วนลำโตยาวลึกงัวแม่นี่ลึกครับ <laughs>
ไปทางผุนไปทางผุนไปหาแดดเออ
เก้าหมื่นเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
บาทนี่คือราคาห้องอ่าในท้องแม่เพิ่นมี
ราคาห้อง
C อ่า C บาท เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
นะครับอ้าวนี่คือตัวที่หนึ่ง
ครับผม
อ่าโคมยิงบันอีกตัวหนึ่งอยู่นี่อ่าดึงมาใส่เดียท่านเดี๋ยวพี่น้องสิได้เห็นสีนะครับ
มาลูกมา
อ้าว
อันนี้มานี่มานี่
สะแม่สาวบ่ครับนี่
อันนี้ครับ แม่สาวครับแม่สาว
แม่สาวนะครับอ้าวของขาเพิ่น
เอาขาออก
<laughs> ทกเป็นบ่แล้วนะ
เดี๋ยวดอกมันเคยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออคือของเก่าๆแท้
ใจเย็นใจเย็น
อ่า
เคยดีเคยอยู่น้ำกันอยู่ตัว อันนี้ลูกมาเออมา
อ่า ทกขานี่พ่นเสือกอยู่พี่น้องอ้าวดึงมาท่านดึงมา
เออมา มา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 ลงมาบาด
บ่าวจูนยืนตากแดดถางเหงื่อแตกแล้ว <laughs>
มาพี่มาพี่
แม่นี่ท้ายสูงจะ เส้นครับนี่ร้อย
ร้อย
ร้อยสี่สิบห้า
สี่สี่สิบห้าแม่นครับมี
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับพี่น้องลำโตอุ้ยลำโตเงาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผาเลยครับแข้งขาถือว่าสมส่วนเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
ดูสมส่วนเพิ่นเลยนะครับแข้งขาหน้าขาดำคลิปหูดำหู
ครับโบด
เสมอปากบ่นี่
หัวเพื่อปากครับ
พ่อปากพอดี
ตัวนี้ก็ เป็น ลูกซีวายแต่ว่าบ่ได้ใบมา
บ่ได้ใบมา
แม่นครับ
ก็ถือว่าเป็นบามัน
เป็นบามัน
เป็นบามันนมบ่มีติงบ่นี่
บ่มีครับ
บ่มีติงนะครับ
มันนี่สมบูรณ์ครับตัวนี้สมบูรณ์แบบ
อ่า สมบูรณ์แบบนะครับ
ครับผม
ผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์แม่นี่ถือว่าใส่ได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
จักบาทครับแม่นี่ราคา
แม่นี่เปิดไว้แปดหมื่นห้าพัน
แปดหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
ถ้าเพิ่นเต็มนี่เพิ่นสิงามแห้งเลยพี่น้องเพราะว่าหางเพิ่นงามเนาะครับเนาะ
แม่น
หางเพิ่นงามแบบเปรี้ยวงามเลยครับเครื่องดำ
ลึงลึงก็ดี
ลึงก็ดีนะครับ หนังหนา
แม่น
หนังหนา แปดหมื่นห้าพัน บาทนี่คือราคาห้อง อ่าบานที่ถ้าพี่น้องสนใจงัว สามตัวนี้โทรมาหาเบอร์ได้ครับ
ศูนย์แปดสี่
ครับ
สองสามแปด
ครับ
ศูนย์หกสามศูนย์ครับ
ครับ สอสุริยันฟาร์ม
แม่นครับ
นะครับบ้าน
หนองไม้ยอด
หนองมะยอด ตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดสนใจจังโทรมานะครับ
ครับผม
อ่าเปิดเต็มที่เลยเบิดเบิดบ้านแล้ว
ครับผม เบิด
<laughs> อ้อมบ้านแล้วบ่าวจูนขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวจูนสีขออนุญาตไล่ให้พี่ให้น้องฟังอีกรอบนึงนะครับแม่นี่ท้ายสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกลบโคนหางไง แปดหมื่นห้าพัน บาทเป็นงัวสาวจักเดือนแล้วครับท่าน
ตัวนี้สิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือน
ครับผม
แดงจนกำพี่น้องอ่าขึ้นแล้วแม่นบ่นี่
ขึ้นแล้วแต่ว่าบ่ทันได้สม
ขึ้นแล้วแต่ว่าให้สมครับพี่น้อง แปดหมื่นห้าพัน บาทแข้งขาหนาขาดำคลิปหูดำหูเสมอปากเรื่องกระชับครับอ่าเนื้อเอิกอ่าเดี๋ยวบ่าวจูนภาพเบิ่งเนื้อเอิกก่อนลืมเมื่อกี้ลืมเบิ่งเนื้อเอิก เนื้อเอิกประมาณ อ่ายี่สิบเซนนะครับบ่บ่ใหญ่ปานไหนแต่ว่าก็บ่น้อยสมส่วนเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าข้อสร้างงามครับแม่นี่มึงเพิ่นแม่มตีอะไรพี่น้อย <laughs> แปดหมื่นห้าพัน บาทนี่คือราคาห้องนะครับแล้วก็โคมนี่นะครับอ่าอยู่ในหุ่มพอดีพอดี โคมนี่อ่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทคือราคาห้องลูกประมาณหกเดือนกว่านะครับเนาะ
แม่นครับ แม่น
อ่าเพิ่นเป็นลูกอ่า <coughs> พอยังเหรอ
ตัวนี้
บามันตีตีเป็นบามัน
บามัน ตีมันเลย
แม่เพิ่นถ่ายสูงประมาณร้อยเกือบเกือบร้อยสี่สิบห้าเนาะครับเนาะร้อยสี่สิบกว่าเก้าหมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
บาทตอนนี้เพิ่นผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด ไว้ได้สามเดือนแล้ว
แม่น
นี่คือ สามตัว
ครับผม
ที่สอสุริยันฟาร์มเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งสลับคลิปนี้อ่าแม่เพิ่นมีติงนิดนึงเนาะครับเนาะ
ครับผมมีติงครับมีติง
มี มีติงนะครับหนุ่มเพิ่นมีติงแต่ว่าลูกบ่มี
ลูกผมมีครับ
แดงจนกำแม่เพิ่นกับแดงจนกำคือกัน
ครับผม
แต่ตอนนี้นี่ผมเลยกลายเป็นสีดำไปแล้ว
ครับผม
<laughs> สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจจังโทรมานะครับท่านผู้ซอยสุริยันยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ทุกคนมากินน้ำกินทานน้ำกันนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ยบ่าวจูนเมื่อยเบา <laughs> เริ่มเป็นสีแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณท่านสุริยันเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่างามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งว่างามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องและก็ขอฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าบ่าวจูนได้เฮ็ดช่อง อ่าเลาะอยากหากิน Channel นะครับของบ่าวจูนอีกช่องหนึ่งเป็นช่องที่จะพาพี่พาน้องหากินแนวแซ่บๆในเขตจังหวัดอำนาจเจริญและกับพื้นที่ใกล้เคียงครับพี่น้องท่านใดสนใจจังเข้าไปเบิ่งและก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลาะกินเลาะอยากหากิน Channel อีกช่องหนึ่งของบ่าวจูนเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรดีๆเลาะอยากหากินแบบนี้ครับเลาะอยากหากินพาพี่พาน้องไปเที่ยวนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับท่าน
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ